I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
ครับสวัสดี ครับพี่น้องชาวสวนปาล์มน้ำมันทุกท่าน
But all will be okay. I move.
นะครับวันนี้ก็เราจะได้พูดคุยกันในส่วนของ เรื่องการกำจัดวัชพืชในสวนปาล์มน้ำมันนะครับเนื่องจากว่าในพื้นที่ที่เราปลูกปาล์มนั้น นะครับจะเป็นพื้นที่ที่มีฝนค่อนข้างเยอะนะครับทำให้ตัววัชพืชนะครับ จะมีความเจริญงอกงามนะครับตัววัชพืชตัวนี้จะคอย แย่งน้ำแย่งอาหารนะครับแล้วก็แย่งปุ๋ยจากปาล์มน้ำมันนะครับบางส่วนนั้นก็จะเลื้อยพัน ทำให้ต้นปาล์มนั้นเสียหายนะครับเจริญเติบโตไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น หน้าที่ของพี่น้องเกษตรกรก็คือต้องกำจัดวัชพืชออกไปจากสวนปาล์มน้ำมันนะครับวันนี้เรามาพูดคุย นะครับมาดูว่าวิธีไหนที่จะเหมาะ ที่สุดนะครับสำหรับสวนปาล์มน้ำมันนะครับ
The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.
ครับสำหรับการกำจัดวัชพืชโดยพื้นฐานที่เราใช้กันก็คือการใช้มีดนะครับใช้พลาใช้จอบ นะครับในการกำจัดวัชพืชในการไดหญ้า ในการฟันหญ้าออกจากต้นปาล์มน้ำมันนะครับ วิธีการนี้เป็นวิธีการที่ สะดวกแล้วก็ง่ายในการทำนะครับ แต่ถ้าพื้นที่ของเรานั้นมีปริมาณที่ค่อนข้างเยอะนะครับในการกำจัดวัชพืชโดยวิธีนี้นั้นก็ ต้องใช้กำลังมากพอสมควร นะครับถ้าเราใช้วิธีการจ้าง อัตราค่าจ้างก็ค่อนข้างสูง นะครับ ตัววัชพืชที่เรากำจัดออกไปก็สามารถที่จะกลับ ฟื้นขึ้นมาได้เร็วนะครับต้องถือว่าก็ค่อนข้างยุ่งยากพอสมควรนะครับในการใช้วิธีการกำจัดแบบนี้นะครับ
I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot.
ครับในส่วนของยากำจัดวัชพืชที่ได้รับความนิยมในหมู่พี่น้องเกษตรกรนะครับก็คือตัวไกลโฟเซต นะครับแล้วก็ตัวกลูโฟซิเนตนะครับมีอยู่สองตัวนะครับซึ่งสามารถใช้งานได้ดีนะครับ ทั้งสองตัวนี้นะครับเวลาพี่น้องเกษตรกรใช้นั้น มีบ่อยครั้ง ที่ บ่นกันว่ายานั้นใช้ไม่ดีนะครับยานั้นไม่มีประสิทธิภาพนะครับวันนี้เรามาไขความลับ นะครับของยาทั้งสองตัวนะครับว่า เวลาใช้งานนั้นเราใช้งานอย่างไรนะครับ เพื่อที่จะให้ยานั้นมีประสิทธิภาพในการใช้งานแล้วก็คุ้มกับ ค่าใช้จ่ายนะครับในการซื้อยามาฉีดกำจัดวัชพืชนะครับในการ จ่ายค่าแรงนะครับในการฉีดนะครับวันนี้เรามาคุยรายละเอียดกันในส่วนนี้กันนะครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
ครับวันนี้เราจะคุยกันถึงในส่วนของตัวไกลโฟเซตนะครับตัวไกลโฟเซตตัวนี้นะครับมีคุณสมบัติ ในการทำลายที่กว้างขวางนะครับ ได้ทั้ง พืชในตระกูลใบแคบแล้วก็ใบกว้างนะครับสามารถทำลายได้อย่างกว้างขวาง นะครับ มีอายุในการทำลายที่ยาวนานนะครับ ตัวไกลโฟเซตตัวนี้นะครับจะมีฤทธิ์ดูดซึม นะครับเวลาเราฉีดเข้าไป ที่ต้นวัชพืชนะครับก็จะถูกดูดซึมผ่านปากใบ นะครับผ่านเข้าไปทางท่อน้ำเลี้ยง แล้วก็ลงไปทำลายในส่วนของรากของวัชพืชนะครับก็จะทำให้การทำลายนั้น ยาวนาน นะครับ ทำให้เราสามารถควบคุมตัววัชพืชนั้นได้ดีนะ ครับ
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
ทีนี้เรามาพูดถึงข้อจำกัดของตัวไกลโฟเซตนะครับว่าไกลโฟเซตนั้นเวลาเราฉีดเข้าไป แล้วมันไม่ตายนะครับมีประสิทธิภาพไม่ดีนั้นมีข้อจำกัดอะไรบ้างอันที่หนึ่งเลยก็คือตัวตัววัชพืชนั้นแก่นะครับเมื่อตัววัชพืชนั้นแก่ก็ทำให้ ตัวน้ำยานั้นไม่สามารถที่จะดูดซึมผ่านในส่วนของ ท่อน้ำเลี้ยงลงไปที่รากได้ นะครับเพราะนั้น ตรงนี้ก็จะทำให้การกำจัดวัชพืชนั้นไม่ดีนะครับอันที่สองก็คือเมื่อตัววัชพืชนั้นมีดอกนะครับในขณะที่วัชพืชนั้นออกดอกในส่วนของไส้ของมันก็จะกลวงนะครับในท่อน้ำเลี้ยงนั้นก็จะกลวงเพราะนั้นตัว ยากำจัดวัชพืชไม่สามารถที่จะไหลไปทำลายในส่วนของรากได้นะครับในส่วนนี้คือส่วนที่สอง อีกส่วนหนึ่งก็คือ ในส่วนของวัชพืชนั้นมีลักษณะแห้ง นะครับ ก็เนื่องจากว่าอาจจะมีฝนไม่ตกสภาพอากาศแห้งแล้งเกินไปเพราะนั้นตัววัชพืชนั้นก็ก็จะมีลักษณะแห้ง เมื่อเราฉีดยากำจัดวัชพืชเข้าไปในส่วนนี้ก็ไม่สามารถยานั้นไม่สามารถที่จะลงไปส่วนรากเหมือนกัน เพราะนั้นตรงนี้จะเป็นข้อจำกัดของการใช้ไกลโฟเซตนะครับถ้าตัววัชพืชมีลักษณะที่แห้งนะครับที่กำลังออกดอกแล้วก็ วัชพืชนั้นแก่ นะครับก็เวลาฉีดเข้าไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำลายได้ดีนะครับจะออกฤทธิ์ไม่ดีนะครับนี่คือข้อจำกัดของตัวไกลโฟเซตในการกำจัดวัชพืชนะครับ
As you fade away.
ครับคราวนี้เรามาดูข้อควรระวังในการใช้ไกลโคเซตนะครับเวลาเราจะใช้ไกลโคเซตนั้นเราจะต้องดู สภาพของตัว วัชพืชนะครับวัชพืชนั้นอยู่ในช่วงที่มีการเจริญเติบโตนะครับมีความเขียวมีความสด นะครับ ลักษณะอย่างนี้เนี่ยเวลาเราฉีดเข้าไปผักใบ มันจะสามารถดูด ตัวไกลโคเซตได้ดีท่อน้ำเลี้ยงก็จะมีน้ำที่จะนำพาตัวไกลโคเซตลงไปสู่รากเพราะนั้นตัวเนี้ยก็จะทำลายได้ดีเพราะนั้นอันที่หนึ่งเลยเราต้องดูสภาพของตัววัชพืชว่าอยู่ในลักษณะนี้ไหม อันที่สองก็คือ อ ดูสภาพความชื้นนะครับถ้าสภาพของความชื้น ในอากาศนั้นดีนะครับหมายถึงหมายถึงว่าดินนั้นมีความ ชื้นมีฝนตกบ้างอะไรบ้างเงี้ยเพราะฉะนั้นลักษณะของตัว วัชพืชก็จะไม่แห้งนะครับในลักษณะนี้ก็จะเหมาะสำหรับการฉีดไกลโคเซตนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราใช้ไกลโคเซตนั้นเราจะต้องเลือก ดูวัชพืชในลักษณะนี้ดูสภาพอากาศดูลักษณะของต้นพืชเวลาเราฉีดเข้าไปแล้วเราก็จะทำให้ ประสิทธิภาพของการทำลายของตัวไกลโคเซตนั้นทำงานได้ดีนะครับตรงนี้ก็ฝากพี่น้องเกษตรกรนะครับก่อนที่จะฉีดไกลโคเซตลงไปนั้นต้องดูสภาพต่างๆเหล่านี้แล้วตัวไกลโคเซตก็จะมีประสิทธิภาพในการทำลายสูงสุด นะ ครับ
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything.
ทีนี้ในส่วนของกลูโฟซิเนตนะครับกลูโฟซิเนตนั้น จะออกฤทธิ์ในลักษณะ คล้ายๆกับ เผาไหม้คล้ายๆกับดูดซึมออกฤทธิ์กึ่งๆนะครับทั้งสองอย่าง นะครับ การทำลายของกลูโฟซิเนตนั้นก็สามารถทำลายได้กว้างขวาง นะครับ ทั้งใบแคบแล้วก็ใบกว้าง นะครับมีคุณสมบัติพิเศษก็คือสามารถที่จะกำจัด หญ้าตีนกาได้ดี นะครับ เพราะฉะนั้น การใช้กลูโฟซิเนตก็มีลักษณะที่ใกล้เคียง กับตัวไกลโคเซตโดยเฉพาะในการ เลือก ต้นวัชพืชนั้นเวลาเราดูวัชพืชเมื่อจะฉีดก็ดูแบบเดียวกับการดูไกลโคเซตนะครับก็คือต้นต้องไม่แห้ง ต้นนั้นต้องกำลังเจริญเติบโตนะครับมีความสูงไม่มากนัก นะครับ ทีนี้ในส่วนที่ข้อแตกต่างของ ตัวกลูโฟซิเนตก็คือเวลาใช้นั้นจะต้องดูสภาพอากาศนะครับสภาพอากาศถ้าดินในสภาพอากาศนั้นมีความชื้นมากนักนะครับใบเปียกดินในสภาพอากาศความชื้นสูงตรงนี้จะไม่เหมาะนะครับ กลูโฟซิเนตนั้นจะเหมาะสำหรับลักษณะของอากาศ ที่มีความชื้นไม่มากนักแล้วก็ใบนั้น ไม่เปียกนะครับดินความชื้นไม่สูงมากนัก จะสามารถออกฤทธิ์ได้ดีนี่คือคุณสมบัติของกลูโฟซิเนตนะครับซึ่งพี่น้องเกษตรกรนั้นสามารถเลือกใช้งานได้นะครับในลักษณะนี้ก็จะมีประสิทธิภาพในการทำลายนั้นสูงนะครับ
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
สรุปกันชัดๆสำหรับกลูโฟซิเนตก็คือถ้าหลังจากฝนตก นะครับใบเปียกดินแฉะ พื้นแฉะไม่ดี นะครับ เช้ามีน้ำค้างจับใบ ค่อนข้างเยอะไม่ดีต้องฉีดในตอนสายๆใบแห้งถึงจะดีนี่คือข้อจำกัดของตัวกลูโฟซิเนตนะครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.
ครับในส่วนของการกำจัดวัชพืชในสวนปาล์มน้ำมันก็อยากที่จะให้พี่น้องเกษตรกรนั้นเลือกใช้ การกำจัดวัชพืชแบบผสมผสานนะครับคือใช้ ยาทั้งไกลโฟเซตนะครับแล้วก็กลูโฟซิเนตนะครับเลือกใช้ให้เหมาะสมแล้วก็เลือก วิธีการกำจัดวัชพืชตามธรรมชาตินะครับก็คือการใช้จอบใช้พลา ในการกำจัดวัชพืชร่วมผสมผสานกันไปด้วยนะครับไม่อยากให้พี่น้องนั้น เลือกแนวทางใดแนวทางหนึ่งนะครับในการทำเกษตรนะครับมันจะทำให้เราเกิดความยุ่งยากในการทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกวิธีผสมผสานมันก็จะทำให้เราสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ประหยัด เวลาประหยัดงบประมาณในการทำงานได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับตรงนี้ก็อยากจะ ให้พี่น้องเกษตรกรนั้นพิจารณาเลือกใช้ให้เหมาะสมนะครับ
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays,
ครับใน การใช้งานของตัวกลูโฟซิเนตแล้วก็ไกลโฟเซตนั้นก็อยากที่จะนำเสนอยาตัวหนึ่งนะครับก็คือไดยูรอน
way back a year ago.
นะครับไดยูรอนตัวนี้เป็นยา ที่ออกฤทธิ์ทั้งกำจัดแล้วก็ควบคุม ทำหน้าที่ควบคุมไม่ให้วัชพืชนั้นงอกโดยเร็วนะครับเพราะนั้นเวลาเราฉีดตัวยาไกลโฟเซตหรือกลูโฟซิเนตเนี่ยถ้าเราบวกกับไดยูรอนก็จะทำให้การงอกของวัชพืชนั้น นานขึ้นนะครับมีระยะเวลานานขึ้นกว่าวัชพืชมันจะงอกขึ้นมาก็ยาตัวนี้ก็แนะนำให้พี่น้องเกษตรกรใช้นะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของ ยากำจัดวัชพืช ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
ครับสำหรับในแปลงของพี่น้องเกษตรกรที่มีเถาวัลย์นะครับเป็นวัชพืช ขึ้นมานะครับในการกำจัดเถาวัลย์นั้นค่อนข้างยากในการกำจัดนะครับ มีตัวยาอีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้พี่น้องเกษตรกรใช้ก็คือตัวไตรโคลเฟอร์นะครับตัวไตรโคลเฟอร์ตัวนี้ สามารถกำจัดตัววัชพืชได้ดีนะครับวัชพืชที่เป็นเถาวัลย์ได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นในพื้นที่ตรงไหน ที่มีวัชพืชที่เป็นเถาวัลย์ก็บวกยาตัวนี้ใส่เพิ่มเข้าไป ทำให้การฉีด พ่นยากำจัดวัชพืชนั้นมีประสิทธิภาพในการทำงานค่อนข้างสูงนะครับก็สามารถกำจัดพืชทุกชนิดที่อยู่ในแปลงนั้นได้นะครับ ตัวไตรโคลเฟอร์ตัวนี้นะครับสามารถใช้เป็นยาฆ่าตอนะครับก็คือสามารถที่นำไปผสมกับน้ำมัน ดีเซลน้ำมันโซล่านะครับในอัตราส่วนหนึ่งต่อสิบนะครับ แล้วทาที่หัวตอก็สามารถใช้เป็นยาฆ่าตอได้นะครับตัวของมันนั้นมีคุณสมบัติหลายอย่างนะครับสามารถฉีดพ่น ในส่วนที่เป็นเถาวัลย์ได้ดีนะครับสามารถฆ่าตอได้นะครับในการกำจัด ยอดไผ่ก็สามารถที่จะใช้แบบยาฆ่าตอในลักษณะนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ
But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
ครับสำหรับการเพิ่มประสิทธิภาพของไกลโฟเซตหรือตัวกลูโฟซิเนตนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือการใช้น้ำยาจับใบนะครับโดยปกติของยากำจัดวัชพืชนั้นจะไม่ใส่น้ำยาจับใบมาให้นะครับ พี่น้องเกษตรกรเวลาใช้นั้นก็ต้องเพิ่มในส่วนของน้ำยาจับใบเข้าไปนะครับเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการทำลายของตัวยากำจัดวัชพืชให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้โดยง่ายแล้วก็เพิ่มการจับเกาะ นะครับของยากำจัดวัชพืชให้จับเกาะในส่วนของปากใบและการไหลของน้ำยานั้นก็สามารถไหลได้ดีขึ้นนะครับเพราะนั้นตัวนี้ก็เป็น ทางเลือกอันหนึ่งนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรในการเลือกใช้น้ำยาจับใบ นะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของยากำจัดวัชพืชนะ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot Of change.
ครับในส่วนของการใช้ยากำจัดวัชพืชนั้นสิ่งที่ต้องระมัดระวัง ก็คือการฉีดพ่นนั้นจะต้องระมัดระวังไม่ให้ โดนในส่วนของใบในส่วนของกาบใบในส่วนของลำต้นของปาล์มน้ำมัน นะครับเพราะว่ายาที่เราใช้นั้น มีความรุนแรงนะครับในการกำจัดวัชพืช นะครับซึ่งไม่ใช่ยาที่ สามารถแยกพืชประธานได้นะครับเพราะนั้นในการใช้นั้นต้องระมัดระวังไม่ให้โดน ต้นปาล์มน้ำมันนะครับเพราะถ้าโดนแล้วก็จะทำลายต้นปาล์มน้ำมันนั้นไปด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับในการฉีดพ่นยากำจัดวัชพืชนั้นจะต้องไม่ให้โดน ต้นปาล์มน้ำมันนะครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
ครับอีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆในการใช้ยากำจัดวัชพืช ก็คือการดูแล ป้องกันตัวเองนะครับไม่ให้โดนหรือสัมผัสยากำจัดวัชพืชโดยตรงนะครับ ตรงนี้นั้นถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับในการใช้ยากำจัดวัชพืชนะครับ ตัวของผู้ที่ใช้ยานั้นจะต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับมีอุปกรณ์ป้องกันนะครับมีหน้ากากนะครับมีเสื้อป้องกัน มีรองเท้ามีกางเกงที่ใช้สำหรับฉีดยากำจัดวัชพืชโดยตรงนะครับมีถุงมือ มีอุปกรณ์ต่างๆที่พร้อมนะครับในการใช้ยากำจัดวัชพืชนะครับต้องศึกษาเรียนรู้ฉลากนะครับว่ายากำจัดวัชพืชนั้นถ้า เราสัมผัสเข้าไปเราจะมีวิธีแก้ปัญหานั้นอย่างไรเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ต้องศึกษาเรียนรู้นะครับเพื่อที่จะให้เราสามารถใช้ยาได้อย่างปลอดภัย
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
นะครับ นอกจากนี้ในส่วนของภาชนะที่บรรจุยากำจัดวัชพืชนะครับเมื่อเราจะทิ้งหรือทำลายนั้นก็จะต้อง ไม่ทำลายในส่วนของสิ่งแวดล้อมนะครับไม่ทิ้งลงในแหล่งน้ำนะครับต้องใช้วิธีการฝังกลบนะครับถึงจะเป็นวิธีที่ถูกต้องนะครับในการกำจัด ภาชนะในการบรรจุของยากำจัดวัชพืชนะครับ
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
ครับมาถึงจุดนี้ก็คิดว่าพี่น้องเกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมัน นะครับพอจะมีความรู้ความเข้าใจในการเลือก ใช้ยากำจัดวัชพืช นะครับแต่ละชนิดสำหรับสวนปาล์มน้ำมันได้นะครับ การทำสวนปาล์มน้ำมันนั้น นะครับมีความยุ่งยากสลับซับซ้อนในการ ทำงานอยู่พอสมควรแต่ถ้าเรามีความรู้ความเข้าใจ การเลือกปัจจัยการผลิตแต่ละอย่างนั้นมาใช้ในสวนปาล์มน้ำมันนะครับถ้าเรามีความรู้ความเข้าใจก็จะทำให้เราทำงานนั้นง่ายขึ้นนะครับประหยัดงบประมาณในการ ทำงานได้นะครับทำให้ค่าจ่ายที่เราจ่ายไปนั้นลดลง ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันนะครับที่จะนำไปประยุกต์ใช้ต่อไปนะครับ
As you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All the